ปกติหน้าเพิ่นก็บ่ได้ดำที่นะ เห็นอยู่แต่ละปีนะ แบบดำซ้ำห้องนี่แหละ ต่อเลยใช่ไหม
สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสองเอ้ยน้องก็สิไปดำนาเนาะ
เป็นอย่างนี้
หลังจากที่เฮาลกกาไว้เมื่อวานนี้ถึงเวลาดำแล้วจ้า ไปเบิ่งสภาพคน
เหมือนกับว่า
มื้อนี้แดดลีเนาะทุกคน
เมื่อวานนี้แบบซึ้งกับซึ้งเต็มที่มื้อนี้แดดเต็มที่
ข้างหลัง เดี๋ยวเฮาไป บอนดำนากันเลยทุกคน แปลงโสมก่อนลงดำนา
สูงก่อนลง
มื้อนี้แดดแห้งเด้
มา
เออแม่ลืมติ๊บข้าวเมื่อวานนี้ เออบ่เห็นหงเลยบัดนี้
นี่เอาอันนี้ออกครับ ใช่ปะ
เป็นโจรแล้วบัดนี้
โอ้ เอาออกไปได้ปะนี่แล้วก็เอาไม้ที่เพียนี่
ว่าแต่สิ ค่อยสิหายใจออกว่าบัดนี้ <laughs>
ตาย
มื้อนี้ลืมถือกุ๊บมาใส่หมวก หมวกกับพ่อตะบัง พ่อตะบังตาหมวกกันนี่
โอ้ยเห็ดตาปิ้นข้างหนึ่งวัน
นี่สำเร็จนี่แบบนี้เลย แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว
สู้เสียง
สองชั้นพอได้นี่
เขาก็เฮ็ดได้
<laughs> ทั้งนั้นกับแปลงโสม <laughs>
สูง
จื้อสุค่อยบ่ได้รถบาทนี่
เออ หัวมีไผหูเด้อ
บ่มีไผหูเลย
เป็นผู้ชาย
ห่านมาน้อยก็ห้าวมาน้อยจนห้าวจักจำได้
ให้มาปนกินข้าว
นี่ทุกคน ไปเลยบัดนี้เตรียมพร้อม โอ้กายมันแก่อยู่นะ ก่อนเฮาสิดำเฮาก็ตัดหางมันออกเนาะให้มันพอดีดำ ถ้าเอายาวๆไปนี้หันมันสิ
เปื่อยลง
ล้มลง
สิตายสิเปื่อย
สิตาย พอดีตัดจะเล็ดจะเล็ดออกเนาะ ดำภาครายการน้อยๆเป็นแบบแรกแบบนี้นะ สิให้สาวเตยหาไปบัดนี้
เอาเบิ่งนะคะ
ขอมัดกาไผว่าใหญ่เท่านี้
นั่นแหละมันคัก
อุ้มจนบ่หุ้มเนาะผูก ใหญ่ขนาด
ดำทั้งใดหมด
โอ้ให้ใหญ่
แต่พ่อบ่ได้ยินเสียงรถเนาะ
ผู้ทั้งกกอะไรเต้ยผู้กกใหญ่ๆนะ
รถก็ใหญ่นี่ <coughs> ทางนั้นมานะ
อ้ายจ้า เออ นี่ก็ได้รถดูแล้ว
ใส่รุ่นนี้แล้วป่ะใส่รุ่นนี้แล้วป่ะ
ใส่ตรงนี้ได้ นี่ หอบ เก็บลงให้นะ
บอกเก็บลงที่กระเดินสิกิน
มีขี้กระเดินใช่ปะ ลงไปเก็บลงนะคนนั้นดับแล้วเนาะ
ที่กระเดินสิกิน ที่กระเดินสิเข้า
วิ่งจะกินละ
เออ
เด้อทุกคนดำหน้าดำหน้า ตั้งนั้นกับสาวเตยเนาะกำลังว่ากับ FC เพิ่น <laughs> ตั้งนี้กับสาวแนนเด้อ
เห็นจ่าแน่นได้เหรอ
สบายดี สบายดี FC คอยแน่ <laughs> ถ้าดำหน้า
อ๋อสบายดีว่าทุกคน
ใส่อันถุงมือก่อนเนาะ มัดกาคอยกันง่ายๆนะทุกคน ก็ให้หน้าไปก็ ที่จะให้ใหญ่ๆเลยทางนี้นะ ขออีชีดำเป็นอยู่บ่
ใช่จะเป็นอยู่แต่ว่าพวกมันห่างมันกี่คนเลย
แบบลงทันอินแล้วมันบ่ค่อยไวฮะเนาะ
ยังบ่สิ้นยังบ่สิ้น
ค่อยจ้งไว้เด้อทางกลางเด้อนาหนึ่ง
เจออย่างไร
ก็ต้องดำใกล้กันฮะนะ
อ๋อ
มันสิอีนี่ เขาเคยดำที่แล้วค่ะ
ธรรมดานะ ดำที่ลายก็ บ่เป็นห้อง ดำห่างลายก็บ่ได้เข้า อ๋อ พอดีพอดี
คนมาให้ดำที่แล้ว
ปกติหน้าเพิ่นก็บ่ได้ดำที่นะ เห็นอยู่แต่ละปีนะ แต่ดำซ้ำห้องนี่แหละ
โอ้ดำเป็นอยู่เนาะเขาก็ได้
เป็นอยู่เป็นอยู่ มือแรกของการดำหน้า
มีแต่กล้องได้มีแต่กล้องได้เต็มยก
ใส่จัง มาเบื้องเราเด้อดำที่ดำห้างจังใดก็ได้
ดำห้างวะ
จ้างอัน
เฮาผัดเคยดำที่
จ้างห้ามือแรกมันก็สิลุกแน่เพราะว่าดำบ่ไหวมือทวิตนะ
<laughs>
ธรรมดาเนาะ
ไม่เคยดำที่เลยจ้ะ
เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งก่อนจะขี่สปีด
อืม
<laughs>
สี่หลายหลาย บ่พอ แต่นั้นได้
ค่อยคือที่จ้ะ
ไม่ใช่ลายเลยเด้อทางนั้นค่ะเด้อ ปกติปุ่มใหญ่แล้วทางนั้นนะ
<laughs> ใส่เป็นปุ่มเป็นบ่แล้วเนี่ยบ่แล้วเนี่ยเคยใส่หลาย
เกินปุยมุ้ย
เราบ่ใส่ร้าย
เอาใส่น้อยแล้วยังมันตายเนาะ
ใส่สามสี่อันก็พอแล้ว
บ่แม่นมันนี่มันใบมันใหญ่
บ่นะบ่
<laughs>
แม่นดอก
เอามีหอยด้วยนี่ นะ
ให้เพิ่นเก็บไปขาย
มีหอยปากกวาง หอยน้อยๆโพด
เอาคู่ เฮ็ดสิปล่อยได้ปล่อยไป
เห็นอยู่นะคนดำหน้าพระเจ้าก็ประมาณนี้แหละ โอ้เป็นเบิ่งควายเบิ่งควาย
นี่ ง่ายๆคือเย็บคือข้างหน้าบะต้มมา บะต้มกินตอนเที่ยง
ว่าไว้ให้มันเกิดอยู่นี่แหละ ถ้าจะเอาหอยบ่
หอยเอาไป ปล่อยใส่
ไปก้อย
อ้าวตัวใหญ่นี่
กระชังมัน
โอ้ดีเลย อันใดยืน
เรียนเรียนมา
น้อยโพด
น้อยก็อย่าแล้วเพิ่มมันใหญ่
เก็บไปเลี้ยง
เก็บไปเลี้ยงคนนี้จะสร้างหอยได้
เออลืมไปเบิ่งน้ำหมู่บ้านนี่เนาะ
มันอยากแต่คนแหละคืออันนั้น
เนาะก็สิมารับการเอาเนาะ
นะนี่แหละคือได้เข้าการ
อยู่บ่อนไหนในหนองสะตัวคุณมีกงให้เห็นบ่
หนองข้างใหญ่
น้าหอมแข็งอ่ะ
อ๋อในผมก็กันนั้น
ตกกกแสง
ก็ตัวย่อย
เออนะฮะ
นั่นแหละ
นี่เลยนี่
น้อยนั่นแหละ โอ้ย ไปสู่ไกลหรือว่าส่งตัวไป
เขาถ่ายลงยูทูบเขาว่าหนองแบบนี้เลี้ยงกบเลี้ยงหอยเขาว่า
เจ้าไปก้านนะบ่
มันมีนั่นเด้มียานะ
ไปเก็บหอย
เออ
คือการเอาคือมันได้หลายตัวเยอะ
ถ้าไก่พี่น้องอะไรกัน ไก่ออกไก่ออกแต่ว่าเขาดำไว้
ใช่ท่าแน่ใส่ดับไว้กับท่าแน่เด้อ
แต่ถ้าได้คือเป็นเอาไม้ไข่ดำ
<laughs> มอดมันสิเหี่ยอะไรทั้งหลังไง <laughs> เอาลงเอาว่าไว้ค่ะเลยค่ะ
เอาน้องน้ำเลยหมดเลย
เอาลงที่เดือนบ่มีขี้เดือนอยู่ เฮ้ยมันเจอพยานขี้เดือนเด้อ
เขามาเกือบมาก่อนตีนเพื่อนเกือบมากันที่กระเดือนนะ
ก็คือเอานานอีกแล้วนะ ไปเทละนาเลยจ้ะ เบิ่งของเจ้าของคือที่เขาที่เขาเนาะ
บ่ได้เอารีโมทมาเลย ต้องคิดไว้
รีโมท รีโมทนะ คนกับมาการหอยอยู่บ่แถวนี้
มาเลย
แถวหน้าเฮาวุ่นๆอยู่คนการหอยอ่ะ
นี่เด้ บ่ได้สิ
คืนนี้กับเขามาการประเทศครับ เดี๋ยวคุณพักเพ่ง คือ
เดี๋ยวเรามันดีตัวเลย
แต่บ่ได้ลงที่นี้ถือว่ากองไฟเก่งเด้อ
โอ้ยบักดำจะไปเฮ็ดเด้อ
แต่บ่ได้ลงที่ดำหน้าถือว่ากองแบบเดสวาเล่แล้ว
แบบลงที่ตบเนี่ย
ลงขี้ตุ่มนะฮะ
เพราะ ว่ากองสิตกสิตุ่ม
โอ้ย เยอะเลย เห็นเลย เนี่ย มันจะเอา
ไปได้อยู่เนาะถึงใส่นี่ก็นึกว่าจะไปบ่ได้แล้ว
ไปได้สบาย
ดำหน้าก็ได้ซบมือเลย ตัวตามตรงเลยนะยามมือมันจาม
ยันดำบ่
ยันจับ
ยันดำมาตรงๆเลย
ยันจามบอกตรงเลย พบอย่างง่าย
ดำแต่เก้าอยู่แล้วมันจะ
บ่อยากให้มันจำตื้น มาให้มาดำหน้าอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าหอยมากอันนี้ว่าเนี่ย
มาเห็น
แหน
เห็น
มักแหนแหน
เนื้อ
ไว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 
จะพาเล่นนะ ก็ แป๊บหนึ่ง ดำกระดำที่ดำ โอ้โหแม่ แล้วให้นึกแล้ว ให้บอกยังไง
เด้สังเกตเบิ่งคนก็ได้เห็นบ่คนตัวน้อยๆเดียว
เราตั้งน้ำวะ
ให้นี่ก็ใหญ่คือกัน
เราตั้งน้ำวะโอ๊ะ
ทางใดก็ได้ เขาห่มในจักหน่อยเนาะ
โอ้ดำบนห่มก็หาสลัด <laughs> ดำบนห่มก็เด้อ คือข้างอีนั่นน่ะ ข้าวเหนียวกินน้ำบ่ ดำก็ง่ายกันนะ
โชว์สเต็ปให้เบิ่งแหน่
เออธรรมดาเด้อ รถมันบ่ทันได้นี่
เพราะว่ารถไปไวกว่า
แม่นแม่น โอ้ยขี่รถไป
เป็นอย่างรถจากบ่ทันรถเบิดน้ำมัน ไวอยู่
ดำอยู่ห่มก่อนหากะ
สัมภาระ
ตกกันน้ำอยู่ เหลืออีกให้ที่ สาม นะ ตึกเนี่ยสักทีหุกพึก
ทุกพึกอะไร
คือกินข้าวเที่ยงละเด้อบัดนี้เด้อ ว่าสิไถหน้าต่อ
ดับมาแล้วครับเงินได้ค่ะ โอ้ยสวยบ่มือเลยที่ตอนเขาบ่มือ
บ่เมื่อยฮะ
เปียกคักเป็นอย่างพากันอาบน้ำตูนน้ำตัวจักเถื่อ
ตูดน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
แล้วตู่ลุยนำบาดว่า
อยู่มันโหนเนาะว่า
บ่ได้เด้
หอนแห้ง
ฮ
หอน
พากันให้ใจเต้นตึกตักตึกตักเนาะ
อนเลียโล
นี่
โอ้มันเด็ด
สองสามเถื่อลงอาบเนาะ
นี่ อุ้ยได้ 3 ใบพอนะ
อ่ะมันบ่ใช่ พออยู่บ่
เอาบดแดงใต้หน้า บดแดงครบนะ เทิงบุ
ยัง
มันก็อย่ามันมาไต่กระโหละ
นี่มีแต่ใบแบงค์ไง
จะแบ่งพันบาทก็
หนึ่งสองสาม
นี่แต่แบงค์ละพัน
หก แปด 10
30
นี่อันนี้ใบ 2,000
40 45
45
แสน95แล้ววะ
ว้าว
ไปแล้ว
ท่านไปแล้วนะ
เส้น 95ติ
เออเว้ยไม่ซื้อแล้ว
เห็ด91แล้ววะ
ซื้อบัตร
นี่ค่ะคิดเนี่ย ไปแล้ว
โอ้เจียงเนาะว่านี่ได้95มัดเหรอวะ
บ่แม่น
บ่แม่นติจ้ะ
91นะ
ได้91มัด
บ่
ในคำได้46มัดเคยได้45แล้ววะ
เออ
ก็เป็น91แล้ววะ45กับ45ก็90พอดี
91แถว90,000เหรียญ
เอา90ก็ได้ได้เส้น90มาได้พี่น้องเอ้ย
โอเค
อืม
7 8 9
ได้หลายได้
หลายๆได้แสน
แสนนี่ซื้อว่าหิวว่าบ่มีหยัง
มาดำมือบดกากะของพ่อโลกกับโลกตัวนั้น
ได้จักร้อยได้จักร้อยไล่ดู
ลกเด้อสู่จะพาเอาหญ้าจะพาเอาดำได้นาสู่ฮะ
ได้แล้ว
โอ้ยไปดำง่ายแล้วก็ง่ายค่ะ
ไปง่ายไปง่าย
มันสิลกง่ายอยู่ดอกกาเจ็ดนี่ฮะ มื้ออื่นก็จะเพื่อนแหละ
ให้มันติดกัน
ดำฮะ
โอเคครบแล้วครบแล้ว
เรื่องเธอไม่แน่ชื่อ
โอ้ได้หลายอีหลีทุกคนทุกคน
ไปรับจ้างเลยก็ได้หลาย
ขอบใจขอบใจ
รับจ้างมาแล้วก็นับเกิน กับโบเบย
เฮ้ย อันนี้ก็200นี่
200 บาท
อันนี้กัน100
สาม
300แล้ว อันนี้เท่าไหร่ก็ นี่ในนี่เท่าไหร่
แห้งเลยขึ้นมาจะไร
400แล้วก็นะ
ในนี่นะ 40,000ในนี่นะ
ลกเขาดอ
เกือบฮอด500แล้วหัน
มีให้เขาดอแน่
โอ้เกือบพอ 500 400ปลายเมื่อนี้ปลายสักไหร่เด้
ที่เทละสองคน
นะ
<laughs> ก็อยากว่าให้โชว์
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ
มาเด้อ
เนาะ
ไปกินซินดาดเด้อวันนี้นะ
มาเด้อตี
มาเด้อมาเด้อใช่ไหม
ไปไป
ป้าเมื่อไรวันนี้
ไป บุกขอบใจ
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเลยทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อบ๊ายบายสบายดีเจอกันคลิปหน้า
ขอบใจคือกัน
ไปมากินหมูกระทะ
อืม
ไป
<laughs> โอ
เพื่อน้หั
ยหลานนี่
วจะไปกินหมูกระทะ
หนูยังมาได้ไหวก็มาได้ไหวก็แวะลงมานี่แหละ
มื่นขี่รถมาเนาะ
อ่ะทางมาตื่นๆ
เด้ได้เงินเติมน้ำมัน
เนาะเดี๋ยวกันเติมน้ำมัน
ค่ะ